สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม GTA กันนะครับ เฮ้ย ฟีฟ่าโอ้โห สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม GTA กันนะครับ เฮ้ย ฟีฟ่าโอ้โห สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม GTA กันนะครับ เฮ้ย ฟีฟ่าโอ้โห สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม GTA กันนะครับ เฮ้ย ฟีฟ่าโอ้โห